สวัสดีครับผม วันนี้เราจะพาไปปั่นรถถีบในป่านะครับ ปั่นรถถีบ downhill ประเภท downhill นะครับ วันหยุดวันหยุดวันนี้ ปั่นรถถีบแอลป่านะครับ ลงดอย ม่วนม่วนม่วนครับ นะครับ เป็นทางขึ้นไปในป่า เราจะจูงขึ้นนะครับ ปั่นขึ้นห้องไหว <laughs> สูงเกิน เพราะเราเน้นปั่นลงดอยครับ ปั่นลง เฮ้ <laughs> อีกครับ นั่งพักก่อน เดินมาได้ กึ่งตางละ เรือแหมกึ่งตางประมาณแหมสักห้าร้อยหกร้อยเมตรครับ ที่ไหนสูงเขาก็จูงขึ้นไป ที่ไหนเรียบเรียบเขาก็ปั่นไป ป่าหน้าหนาวครับมันแรง ใบไม้มันก็ตกหนัก หน่อย นี่รถถีบรถถีบผมครับ เป็นรถถีบเขาเรียกว่ารถถีบ downhill ไว้ขี่ลงเขาครับ ลงเขาลงดอย เป็นมันเป็นรุ่นเก่าแล้วครับ <coughs> มันจะมี เนี่ยโช้คคู่หน้านะครับ ซับแรงกระแทก แล้วก็โช้คหลังนะครับ ไว้ขี่ลงเขาโดยเฉพาะเลยนะครับ อีท โอเคครับผม ไปต่อเห็นน้อยเดียว นี่เป็นทางเรียบนะครับเราก็ปั่นไปก่อน พอเจอเป็นดอยสูงเราก็ลงจุง จุงอย่างเดียว อันนี้ปั่นได้ก็ปั่นไปครับ ระยะทางก็ประมาณ หนึ่งกิโลนะครับผม หนึ่งกิโล ประมาณนั้น โอเคครับพร้อม พร้อมที่จะลุยกันหรือยัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดนะฮะ ลุยครับผม ไป โอ้ ตางมืดนะครับ เบรกเยอะไปได้เลย ว้า กำขึ้น เป็นสาวนาที กำลงสิบนาทีไปถึงครับ <laughs> นะครับผม มันครับ โอ้ เกียร์ ให้เกียร์ปุ๊ดนะครับ อ๋อ เสียงต่างทำแล้ว เฮ้ย โอเคแล้วครับผม วันนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กับปั่นจักรยาน downhill ลงป่า ลงเขานะครับ ว้าอิด แต่ก็มันครับผม